หืม
Help me.
โอเคลงมาเลย เอามือมา อึ๊บ อึ๊บ โอเค
Yay!
เย้ ไฟฟ้าด้วยเหรอ จะลงด้วยเอาลงมา ไม่นั่งแล้วเหรอ ใส่รองเท้าด้วยสิ ใส่รองเท้าก่อน เอาติเวนจะขึ้นอีกเหรอติเวนจะขึ้นอ่ะ เอาติเวนขึ้นไป เนี่ยไฟฟ้าไม่ต้องลงมา เอาไม่จับมือให้อ๋อไม่ขึ้นขึ้นเองเหรออ๋อ
เฮ้ย
จะขึ้นเองเหรอ
ระวังปัดก้อนหินลูก
จับแน่นๆนะครับ อึ๊บ
ก้อนหินลูกน้าเนี่ยหมดแล้ว ปัดเลยมั้ง
ไม่เป็นไรได้ โอเคได้แล้ว เก่งจังเลย
จะมดมาตรงที่จีเว่นน่ะ
ไหน
จีเว่นไล่มัน
เสียงฝนตกเปล่า
ไม่ใช่
เสียงฝนตกแค่ลูกฝนตกลงหลังคานู่นหลังคานู่นน้ำ
ต้นมันติดติดเลย
นู่น นู่นเป็นพักเมี่ยงเลย
น้ำฝนตก
คอยกลับมาพักเมี่ยงมา ห้องกับพรฮะ
ไม่มี
ไม่มี
น้ำก้นมีหน้าเลยไม่ต้องนี่แหละ
ระวังนะครับ
จะลองอีกอะ
จะลงอีก ลงดีๆนะ
มันหนังมันเลือดนั่นไม่ช่วยรับตามหลังจ้างหัวเลย
จะไม่ช่วยแล้ว เจ้าไฟฟ้า จะไม่ช่วยแล้วไฟฟ้า ไม่ซีแมนไปช่วยไฟฟ้าก่อนเลย
อืม
จับมือด้วยกันสิ มามีคุณมี่ลงมาเลย
ใครอ่ะ
ไฟฟ้ามี่ลงมาเลย
ไฟฟ้าทำอะไรอ่ะอ๋อไฟฟ้าดูมดอยู่เหรอ ไฟฟ้าทำอะไรดูมดเหรอ
มันตายไปแล้ว อุ้ยไม่ใช่มด มดอยู่ตรงนี้ มดจะไปอยู่ไปตรงนู้นแหละ มามีเอาแคนนี่ไป
อ่ะฮะ ไหนมาดูสิไหนดูแขนที่มันดีขึ้นหรือยัง ไม่ดูสิแขนที่ยุงกัดนะ ไหนดูสิโอ้ย หมดเลย
จีเว่นลงก่อนสิ
ยุงกัดหมดเลย
ให้จีเว่นลงก่อน
ระวังนะเดี๋ยวลื่นนะ
จีเว่นเดินแบบนี้ก็ได้
อืม
จีเว่นเดินแบบนี้ อย่าไปตรงนั้นไฟฟ้าแต่มันฝนตกนั่นแหละ ไอ้น้ำมดไปไหนแล้วเนี่ย มีเขามดไปไหน
ตา
มี มดไปไหนนั่น
อีลงอีลง
มดไปไหนคะ
จะลงอะไรคะ
มีมดไปไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องลง
ที่ได้มีตังหลา
เดี๋ยวไปช่วยแล้ว
เอาเดี๋ยวไปช่วยตีมันไปช่วยแล้ว <laughs> ช่วยเปือนตัวเองกัน
คนแก่กันรู้มันอยู่ปีเลย
เออ เดี๋ยวไปช่วยเองว่ะ <laughs> ระวังนะช่วยน้องเหรอช่วยน้อง
Steven ขึ้นได้
ขึ้นได้ระวังนะเดี๋ยวนี้แหละ
Steven มามี
อือฮึ
Steven ช่วย
อิช อิช
ไม่ต้องลง
ไฟฟ้าไม่ต้องลงมา
ไม่ต้องลงมา
อยู่ตรงนั้นก่อน
Steven ลงมาเองค่ะ
อ้าว
มันไม่มดไปไหนนั่น
มันไม่รู้สิไปหาของกินมั้ง
แล้วหากล่องชิ้นตรงนู้นไป
ใช่มดไปเป็นทางเลย
เห็นไหมมดอีกกันนั่น
ดูสิ
จุงว่าก็
หมดเลย
แมงวัน เอาแมงวันอีกก็อยู่นี่ล่ะ เอาแมงวันอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไหน
ตรงนี้อย่าไปทำเขาสิ
ไหน
ให้อย่าเดิน
ทำไม
เดี๋ยวไปเอาขนมให้
ขนมให้อะไรให้มดจะมาขนมให้มด
ใช่
เดี๋ยวนุ่มไม่หมดวะ
ใช่ เนี่ยมาไม่อย่าเหยียบมดนะ
เห็นนะ โอเคครับไม่เหยียบ
บอกไม่อย่าเหยียบมด
โอเคไม่เหยียบไม่เหยียบ
โอเคจีเว่นเหยียบตรงนี้
มันตายกับ
เว่นเหยียบตรงนี้ก็ได้
อะไร
จะไม่ช่วยแล้วไฟฟ้า
เอาช่วยไปช่วยไฟฟ้า ไฟฟ้านั่งเฉยๆแล้ว
เฮ้ยอยากมันเอาลงมามันเดียวเลย มันเอาลาว
ได้
พ่อยาอะไรอยู่ในเป้าตังมา
สตีเว่นอยู่นี่
ตาดู
สตีเว่นอยู่นี่
โอ้เหยียบ
ตาใส่ยำมัน
ค่ะ
เหยียบใจเยอะ
สตีเว่นอยู่นี่
แล้วมีขึ้นไปด้วย
โอเค มันไม่ขึ้นตรงนี้
ใช่
ตีเว่นขึ้นตรงนี้ด้วยตีเว่นลงก่อน
ระวังนะขึ้นลงขึ้นลง
มันไม่ลงก่อนมันไม่ค่อยขึ้นตีเว่นขึ้นก่อน มันไม่ลงไป แล้วมันไม่ยืนไปตรงนู้นตีเว่นจะถ่ายรูปตีเว่นนะ
โอเค
มันไม่ถ่ายรูปให้ตีเว่น
โอเคครับ
ส่งนิ้วด้วย
เอาสองนิ้วด้วยโอเค แอคท่าแล้วเหรอโพสหน่อย โอเค
สองนิ้วเลย
2 นิ้วไฟฟ้านั่น3 นิ้วเลยเหรอ2 นิ้ว
สองนิ้ว
ทำ2 นิ้วดูซิไฟฟ้าทำได้ไหม5 นิ้ว
5 นิ้ว
10นิ้วเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวว่าลงไปเองใช่
ระวังนะ
เดี๋ยวไปช่วยมัดหญิงก่อน มาไม่มัดหญิงมีเรื่องไม่ไหวแล้ว
ไหน
มัดหญิงไม่ไหวอ่ะ
ได้เดินได้อยู่แม่หญิงเดินได้อยู่
ไม่ไหวละมัดหญิงไม่ไหวเลย
เอ้าทำไมอ่ะ แม่หญิงเดินไม่ไหวเหรอ
ใช่นะ
อุ้ย
อันนี้มันไซเดอร์นั่น
ระวัง สไลเดอร์เลยเหรอเจ็บไหมล่ะ
มันไซเดอร์
เจ็บตูดไหม
ใช่แบบถูกเลย
เจ็บตูดเลยเหรอ
เรื่องจบ ชีวิตอยู่ไปช่วยมัดหญิงก่อน
เอาไปช่วยแม่หญิงก่อน
เรื่องอยู่มัน เรื่องเอ็กซ์ไซส์อยู่
อ๋อ exercise เอาไปฟ้าไปไม้ใส่อันนี้ก่อนใส่รองเท้าก่อน เอาใส่รองเท้า มาลงมา ไปกันนู่นไปตรงนู้นดีกว่า มันไม่เอาปลาใส่รองเท้าให้ นั่งลงนั่งก่อน โอเค ทางนี้ด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ะลุกมา โอเค เดินไปเลย เดินไปเลย โอ้ยระวัง
จ้า นี่ นี่ไม่ว่าลูกแค่นี้นี่ ลูกขางนี่ แค่นี้นี่ลูกขางแค่นี้
นี่
นี่
ขางย้ำนะขาง
โอ้ย ระวังสิเอาใหม่
ขึ้นมา เออเลยเรียบเตือนเรียบเตือน อะไรปาฏิรถทับจมไปเลยมันตุ้มวัว
ไป
ตุ้มจมไปเลยนี่
สายมา
เรียบตุ้มจม
ไปนัดเดินไปเดินไปเดินไป เดินตามมายิงไป
น้ำ
มันซ้ำ ยางไปทำปีไม่ปี มือไม่ปีเลย
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ช่วงปีเลย
เดินตามมายิ่งเลย ไม่ต้องตามให้มายิ่งตามทำกันแล้ว นู่นไปตีบังวุฒเออไม่ต้องไม่ต้องอะไร เห็นมาจะจับไม้จับไม้โยกโยกไม้โยกกันแล้ว
โรย
โอ้โรนี่
ทำไม่ได้
โอ้โรจริงๆ
อยู่ยึดจะเป็นนี่เลย
นี่ยังได้ขึ้นมานี่
ยังตอนยังนั่นไป
ลูกยางอันนี้
อย่าไปตั้มมันลูกอย่าไปตั้มมัน เออ หมอลมใจตาย เด็กแน่แล้วเห็นเด็กแน่แล้ว
แน่ยังไม่ว่าปะวะ
ไอ้ตำตำด้วยนะ เด็กแน่
ยังแกะแล้ว แกะแล้ว
ไปให้ลูกมาติดตามกันลาป้ายกไปติดตาม
ไปตา น่าไปเดินไปเลยเดินได้เดินได้
ยกไปยกตรงนั้นยกตรงคำมัน
เอา อึบ
จะได้เป็นมันเด็ก
อึบ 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 เอาติดไม้
ไม่ใช่ไปว่าไงอ่ะ
ไปไหนว่าง
แล้วมันแม่นจริง
ใช่
ใช่เอาไปที่ใช่ ไปที่ใช่เดินทางนี้ลูกเดินทางบุกยาทางนี้มาเดี๋ยว โอ้ย <laughs> โอ้ยเอาไม่ใช่ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้เดินแหล่ทางกันนี่ลูกนี่ทางนี้ เอา <laughs> เอาเดินแข็งแรงนี่แข็งแรงเด็กเนี้ยแข็งแรง ไฟฟ้าแข็งแรง ไปเลยทำส่วนเดี๋ยวประชายทำส่วน อึ๊บ
ได้
ใช่
ชีวิตลุกนี้แล้ว
แค่ถึงแล้วแค่ถึงแล้วแล้วแค่ถึงแล้ว
อุ้ย
ฉีดตอนฮิตตอนฮิตนะ
ปัวแกปูไม่ปัวกินมันนะ ไม่ที่เลย เหลือนี่ปูต้มกัน ปูกินนี่ตายไหมล่ะ
ฉีด กี่ปีฉีดเตีย
ปีนึงวะ
ฉีดบวก
เก็บที่ ตายไหมล่ะไม่ใช่ มานี่
ฮะ
ใช่รู้ว่าไปกว่าเลย ไปดูจากที่ตัวนี้เลย
ไฟฟ้าหลีกเร็วยากันยุงเอ้ยยาฉีดยาฉีดปวก
ที่